ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ชาวลัคนาราศีธนู นะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า 17 มกราคมถึง 23 มกราคม เป็นสัปดาห์ที่ดาวถึง 3 ดวงทับลัคนาราศีธนูอยู่นะครับ นั่นก็คือดาวศุกร์ที่ถอยหลังกลับมาทับลัคนาราศีธนู ดาวศุกร์มาจากเดือนลาภะด้วย ดาวศุกร์ตรงนี้เป็นมหาจักรทับลัคนาอยู่ นะครับ ดาวศุกร์ยังมีเป็นดาวที่มีแสงความรักอยู่ในตัวเอง อยู่ร่วมกับดาวพุธ อยู่ร่วมกับดาวอังคาร แล้วก็มีดาวเสาร์ซึ่งไปอยู่ในเรือนการเงินมันอยู่ของมันอยู่แล้วนะครับ อยู่กับดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นคู่ธาตุไฟ ดาวพฤหัสโยกหน้า อธิบายความตรงนี้นะครับกำลังจะบอกว่าสัปดาห์หน้าชาวลัคนาราศีธนูจะมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่หรือมีข่าวดีบางอย่างในเรื่องของการงาน จะโดดเด่นตั้งแต่วันจันทร์และวันอังคารเลย ฉะนั้นถ้าเกิดมีดีลอะไรสำคัญสำคัญเข้ามาในวันจันทร์และวันอังคาร ถือว่าดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ วันพุธเป็นวันที่พยายามสงบปากสงบคำอย่าไปต่อปากต่อคำหรืออะไรที่ปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านไปอย่าเอามาใส่ใจหรือจุกจิกใจมากนะครับ แล้วก็พอวันพฤหัสศุกร์ก็เป็นวันที่ขยับดีขึ้น อาจจะมีการดีลงานสำคัญสำคัญเข้ามาก็ได้ วันเสาร์ก็พยายามชิลๆนะครับ อะไรที่มันผ่านมาแล้วทำให้เราจุกจิกหงุดหงิดก็พยายามอย่ารับไว้พยายามปล่อยผ่านไป วันอาทิตย์จะเป็นวันที่คุณนั้นมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามทีเดียว ประเด็นสำคัญตรงนี้ที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนูนั้น สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์แห่งความโชคดีในเรื่องของการงานนะครับ น่าจะมีดีลอะไรที่สำคัญสำคัญแล้วก็จะส่งผลดีกับคุณต่อไปในอนาคต หรือมีเป็นงานที่คุณทำแล้วได้ทั้งเงินได้ทั้งชื่อเสียงก็เป็นไปได้ซินแสหมิงย้ำย้ำย้ำอีกครั้งว่าวันจันทร์อังคารและวันพฤหัสเป็นวันที่ดีมากดีลงานอะไรก็มีโอกาสจะสำเร็จหรือได้พบกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผลักดันให้คุณได้รับความสำเร็จได้ไม่ยากเลยและความสำเร็จตรงนั้น นอกจากมันนำมาซึ่งความสำเร็จในเรื่องของชื่อเสียงแล้วยังนำมาซึ่งความสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดาวพุธที่มาทับลัคนาอยู่นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการงานและความรักมันเป็นดาวที่ได้ตำแหน่งเป็นประนะครับความหมายของมันไปอยู่กับดาวอังคารและดาวศุกร์เป็นไปได้ว่า ชาวลัคนาธนูนะครับอาจจะมีคนรักเก่าหรือใครที่เคยชอบกันอยู่ติดต่อกลับมาก็เป็นไปได้แต่ในดาวก็ไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับแต่จริงๆแล้วชาวลัคนาราศีธนูผมว่าให้ยึดเอาความสบายใจเป็นหลักถ้าอะไรที่ธนูเข้าไปเกี่ยวข้องและไม่สบายใจธนูจะ ไม่อยู่หรอกครับคนลัคนาธนูมีความรักอิสระสูงมากๆทีเดียวนะครับให้ยึดเอาความสบายใจของตัวเองเป็นหลักก็แล้วกันนะครับส่วนคนที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้วต้องถือว่า คู่จะเอาใจใส่ดูแลกันดีเป็นพิเศษนะครับแล้วก็จะมีความสุขกับความรักด้วยเพราะว่าทั้งศุกร์และอังคารและพุธต่างก็อยู่ในราศีเดียวกันทับลัคนาราศีธนูธนูก็จะมีเสน่ห์ไม่น้อยทีเดียวในสัปดาห์หน้า 17-23 มกราคม ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล